สวัสดีครับทุกคนผมเกียร์นะครับในช่อง Gear Pannawat ถ้าเราเจอกันครั้งแรกผมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้เจอกันบ่อยๆครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่อง genetic ครับผมช่วงนี้เนี่ยผมได้ยินคำว่า genetic บ่อยมากเลยครับผมเพราะว่าผมรูด TikTok บ่อยครับผมผมดู TikTok บ่อยซึ่งผมเนี่ยเป็นคนที่ออกกำลังกายอยู่แล้ว feed TikTok ของผมเนี่ยมันก็จะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับการออกกำลังกาย ซึ่งคนรุ่นใหม่ๆที่ทำคลิปเกี่ยวกับการออกกำลังกายเนี่ยมีเยอะมากครับผมซึ่งเรื่องที่เขาพูดกันบ่อยๆที่ผมเห็นเลยนะคือเรื่อง genetic ครับผมช่วงนี้เนี่ยกำลังพูดถึงกันเยอะมากเลยคำว่า genetic และสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจว่า genetic เนี่ยคืออะไรผมจะอธิบายให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆนะ genetic เนี่ยมันคือเรื่องเกี่ยวกับพันธุศาสตร์ให้เข้าใจเลยว่าถ้าพูดถึง genetic เนี่ยมันคือพันธุกรรมมันคือกรรมพันธุ์มันคือร่างกายของเราที่พ่อแม่ของเราถ่ายทอดออกมาให้เราเป็นแบบนี้ genetic ที่เราได้มาก็คือกรรมพันธุ์ที่พ่อแม่ส่งต่อมาให้เรากลายเป็นรูปร่างแบบนี้ที่เราได้มาซึ่งแต่ละคนก็จะมี genetic ที่แตกต่างกันมีรูปร่างที่แตกต่างกันโดยกรรมพันธุ์อยู่แล้วซึ่งถ้าพูดถึงรูปร่างตาม genetic เนี่ยเขาจะแบ่งได้เป็นสามประเภทหลักๆนะก็คือคนที่มีรูปร่างผอมคนที่มีรูปร่างสมส่วนแล้วก็คนที่มีรูปร่างอ้วนคลิปนี้เนี่ยผมจะพยายามพูดศัพท์เทคนิคให้น้อยที่สุดเพราะอยากจะให้ทุกคนเข้าใจอยากจะให้ทุกคนเข้าใจแบบง่ายๆเออเหมือนที่ผมบอกไปมีรูปร่างผอมมีรูปร่างสมส่วนแล้วก็มีรูปร่างอ้วนใช่ไหมซึ่งคำว่าเจเนติกดีที่ใครหลายๆคนพูดถึงเนี่ยก็หมายถึงคนที่มีรูปร่างสมส่วนตามกรรมพันธุ์หรือว่าคนที่อยู่ตรงกลางนี่แหละครับตรงนี้คือคนผอมตรงนี้คือคนอ้วนและตรงนี้คือคนที่สมส่วนซึ่งคนที่เจเนติกดีคือคนที่มีร่างกายสมส่วนเจเนติกดีตรงไหนก็คือเขาเกิดมาเนี่ยร่างกายเขาสมส่วนอยู่แล้วโดยที่ไม่ได้ออกกำลังกายไหล่ของเขาเนี่ยอาจจะมีทรงที่กว้างอยู่แล้วแล้วก็เอวของเขาเนี่ยอาจจะคอดอยู่แล้วซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากสำหรับคนที่ออกกำลังกายแต่ว่าถ้าเขามี genetic ที่ดีมีกรรมพันธุ์ที่ดีแต่ไม่ได้ออกกำลังกายกล้ามเขาก็ไม่ได้สวยงามอะไรขนาดนั้นหรอกครับกล้ามเขาก็เป็นคนที่หุ่นดีรูปร่างดีแบบปกติเลยรูปร่างดีทั่วไปอาจจะไม่ได้มีกล้ามใหญ่บึกบักอาจจะไม่ได้มีทรงเหมือนคนที่ออกกำลังกายแบบหนักๆแต่โดยรวมของเขาเขามีรูปร่างที่ดีมากกว่าคนที่มีรูปร่างผอมตามกรรมพันธุ์และมีรูปร่างที่ดีมากกว่าคนที่มีความอ้วนตามกรรมพันธุ์แน่นอนแต่ถ้าถามว่าคนที่มี genetic ดีเนี่ยจะได้เปรียบหรือเปล่าในการสร้างกล้ามเนื้ออันนี้เราต้องพูดตรงๆครับว่าคนที่มี genetic ดีหรือคนที่มีรูปร่างสมส่วนเนี่ยเขาอยู่ตรงกลางถ้าเขาอยาก up ตัวเองให้ตัวใหญ่ขึ้นเขาก็จะทำง่ายกว่าคนที่มีรูปร่างผอมอันนี้มันเป็นมันเป็นสิ่งที่แน่นอนอยู่แล้วและถ้าเขาอยากจะรีดน้ำหนักลงเขาก็สามารถรีดลงได้เลยอันนี้คือข้อได้เปรียบของ genetic ตรงกลางนี้นะแต่ genetic ที่ผอมและก็ genetic ที่อ้วนเนี่ยก็มีข้อดีและก็ข้อเสียอย่างอื่นที่แตกต่างกันอยู่เหมือนกันครับผมอย่างเช่นคนที่มี genetic ที่ผอมเนี่ยเขาก็จะมีระบบเผาผลาญที่ดีมากๆทำให้เขาเนี่ยกินได้เยอะกว่าใครหลายๆคนและหุ่นของเขาเนี่ยยังคงสภาพที่ดีอยู่ส่วนคนที่มีกรรมพันธุ์ที่อ้วนเนี่ยเขาก็จะมีข้อดีของเขาก็คือสำหรับคนที่อ้วนแล้วอยากจะออกกำลังกายให้ตัวใหญ่แบบบึกมากๆเนี่ยแบบเป็น strongman ไปเลยเนี่ยเขาก็จะได้เปรียบคนอื่นๆเพราะเขามีร่างกายที่สูงใหญ่อยู่แล้วซึ่งแน่นอนครับเหมือนที่บอกไปทั้งสามรูปร่างนี้เนี่ยมีข้อดีข้อเสียต่างกันถ้าพูดถึงการเริ่มต้นสร้างกล้ามเนื้อผมเนี่ย respect เคารพทั้งสามรูปร่างเลยไม่ว่าคุณจะเป็นรูปร่างแบบไหน และมันต้องใช้ความพยายามทั้ง สาม รูปร่างเว้ยผมอยากให้คุณโฟกัสเรื่องความรู้เรื่องการเปลี่ยนแปลงตัวเองโฟกัสเรื่องความรู้ในการกินโฟกัสเรื่องความรู้ในการออกกำลังกาย แล้วก็ความพยายามในการสร้างกล้ามขึ้นมา ซึ่งแน่นอนหุ่น สาม ประเภทนี้ต้องใช้ความพยายามกันทั้งหมด genetic ที่อยู่ตรงกลางที่มีรูปร่างสมส่วนเนี่ยเขาอาจจะมีความได้เปรียบกว่าคนอื่นนิดหน่อยแต่เชื่อเถอะครับยังไงเขาก็ต้องใช้ความพยายามยังไงเขาก็ต้องใช้ความรู้ในการออกกำลังกายอยู่ดี ถ้าเขาอยากจะตัวใหญ่ขึ้น อยากจะหุ่นดีขึ้น สุดท้ายเขาก็ต้องอาศัยความพยายามอยู่ดีครับผมไม่ต้องน้อยใจเลยเออแต่มีเรื่องหนึ่งไม่พูดไม่ได้เลย ถ้าพูดเกี่ยวกับเรื่อง genetic เนี่ยต้องพูดเรื่องนี้ คือถ้าเราออกกำลังกายไปจนถึงจุดหนึ่งแบบจุดสูงสุดของร่างกายเรา หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าจุดสูงสุดของ genetic นั้นๆ คือแต่ละร่างกายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนผอม ไม่ว่าจะเป็นคนสมส่วน ไม่ว่าจะเป็นคนอ้วนเนี่ยเขาจะมีรูปร่างทรงร่างกายของเขาที่เป็นขีดจำกัดอยู่ ก็คือเวลาเราออกไปจนถึงขีดจำกัดของทั้งสามรูปร่างนี้ มันจะมีความแตกต่างกันครับผมมันจะมีความแตกต่างกัน ซึ่งความต่างที่ผมพูดถึงเนี่ยผมหมายถึงความยาวของกล้ามเนื้อ ความสมส่วนของกล้ามเนื้ออะไรพวกนี้เนี่ยมันเป็น genetic ที่สำคัญเลยนะครับซึ่งเรื่องพวกนี้เนี่ยแก้ไม่ได้นะครับถ้าไม่ไปทำศัลยกรรมเนี่ยก็คือแก้ไม่ได้ และถ้าถามว่าเราทำยังไงได้มั่งถ้าเรามี genetic แบบนั้นมาแบบเรามีกล้ามเนื้อที่ยาว เราอยากได้กล้ามเนื้อที่สั้นได้ไหมไม่ได้ครับผมถ้าเราได้รับกรรมพันธุ์ที่มีกล้ามเนื้อยาวมาแล้ว เราก็จะมีกล้ามเนื้อที่ยาวแบบนั้นแหละครับนอกจากเราไปศัลยกรรมให้หมอทำให้อะไรแบบนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าปกติแล้วเนี่ยเนี่ยเหมือนผมเนี่ยมีกล้ามเนื้อที่ยาวมากเนี่ยผมออกกำลังกายมา หก ปี แล้วกล้ามเนื้อผมมันก็ยังยาวอยู่แบบนี้แหละครับเพราะว่ากรรมพันธุ์ของผมเนี่ยมันมาแบบนี้ ซึ่ง genetic เนี่ยมันมันส่งทอดมาในทุกๆ อย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นสะพานคอที่ยาวไม่เท่ากัน หรือว่าซิกแพคบางคนเนี่ยมี หก ลูก บางคนมี สี่ ลูก บางคนเนี่ยมี แปด ลูก ซึ่งในเรื่องพวกนี้เนี่ยก็เป็นกรรมพันธุ์เหมือนกันครับผมเนี่ยผมเนี่ยมี หก ลูกเพราะกรรมพันธุ์ของผมเนี่ยมี หก ลูก ซึ่งถ้าอยู่ๆผมอยากจะมีซิกแพคสี่ลูกมันมันทำไม่ได้ครับผมเพราะว่าผมมี หก ลูกมาแล้ว ซึ่งบางคนเนี่ยเกิดมามี แปด ลูก มันก็จะมี แปด ลูกอยู่แบบนั้น แต่ไม่ว่า genetic คุณจะเป็นแบบไหนมีซิกแพคหกลูกมีซิกแพคแปดลูก หรือว่ามีซิกแพคสิบลูก หรือว่ามีสะพานคอที่ยาวมาก มีกล้ามไหล่ที่กว้างมากๆ แต่ถ้าคุณไม่ออกกำลังกายคุณก็ไม่สามารถดึงประสิทธิภาพของ genetic นั้นออกมาได้หรอกครับ คือไม่ว่าจะกล้ามเนื้อสั้น ไม่ว่าจะกล้ามเนื้อยาว ไม่ว่าจะซิกแพคกี่ลูก ไม่ว่าจะซิกแพคตรงหรือว่าซิกแพคเอียง มันสามารถออกกำลังกายทำให้ดีขึ้นได้ครับผม ไม่ว่าคุณจะเกิดมาอยู่ในประเภทไหนในสามประเภทเนี่ยไม่ว่าคุณจะเกิดมาอยู่ประเภทไหน ถ้าคุณออกกำลังกายอย่างจริงจัง มันสามารถทำให้เกิดเป็นรูปร่างที่สวยงามขึ้นมาได้ ถ้าให้พูดถึงคำว่า genetic ดีเนี่ยมันทำให้สร้างกล้ามเนื้อง่ายกว่าคนอื่น หรือเปล่า มันทำให้กล้ามเนื้อสวยกว่าคนอื่นมากมายหรือเปล่า ผมจะสรุปให้ฟังง่ายๆนะ คนที่มี genetic ดีก็คือคนที่อยู่ตรงกลางเนี่ยสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ง่ายกว่าคนที่อยู่ตรงนี้นิดหน่อย เพราะว่าเขาเนี่ยอยู่ตรงกลางอยู่แล้ว เขาสามารถ up ไปได้ง่ายกว่า แต่บอกเลยว่ามันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับผมถึงจะง่ายกว่า แต่มันก็ไม่ง่าย มันต้องใช้ความพยายาม และที่สำคัญทั้งสาม genetic นี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนผอมไม่ว่าจะเป็นคนสมส่วน ไม่ว่าจะเป็นคนอ้วน ถ้าออกมาและถึงขีดจำกัดของร่างกายจริงมันสวยทั้ง สาม แบบครับผมมันสวยทั้ง สาม แบบแน่นอน มันเป็นรูปร่างที่สง่างามทั้ง สาม แบบแน่นอน เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเกิดมามี genetic แบบไหน เกิดมามีกล้ามเนื้อที่สั้น หรือว่าเกิดมามีกล้ามเนื้อที่ยาว จะผอมมากจะอ้วนมาก ถ้าคุณพยายามจนถึงจุดหนึ่ง ถ้าคุณสามารถ up ร่างกายของตัวเองขึ้นมาได้จริงๆแล้ว มันสวยหมดเลยครับผมคุณไม่ต้องน้อยใจว่าคนที่มี genetic ดีเนี่ยเขาสามารถสร้างกล้ามได้ง่ายกว่าคุณ คนที่มี genetic ที่ดีเนี่ยกล้ามเขาสวยกว่าคุณ คุณไม่ต้องคิดแบบนั้นเลย เพราะว่ากล้ามเนื้อของคุณเนี่ยก็มีความสวยงามในแบบกล้ามเนื้อของคุณนะครับเชื่อผมนะครับมันมีความสวยงามในแบบของตัวมันเองอยู่แล้วครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับพูดคุยกันนิดๆหน่อยๆเกี่ยวกับเรื่อง genetic และผมหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยผมฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดแชร์ไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าผม